วันนี้วันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันทำพิธีสมโภชฉลอง ฉัตรและก็โคมไฟในพระอุโบสถเก่าวัดอินทาราม อันนี้คือ โคมไฟ รูปดอกสาระใบโพ ถวายไว้ในพระวิหาร ซึ่งเป็นโบสถ์เก่าวัดอินทาราม ถวายแด่พระพุทธเจ้ายี่สิบห้าพระองค์นะ วัดอินทารามนั้นโบสถ์เก่ามีความแปลกประหลาดมากไม่เหมือนวัดอื่นในใดๆในประเทศไทย มีพระประธานยี่สิบห้าพระองค์ มีพระประธานอดีตยี่สิบห้าพระองค์พระเป็นพระพุทธเจ้าอดีตอดีตพระพุทธเจ้ายี่สิบห้าพระองค์หนึ่งเดียวในประเทศ แล้วก็ไม่เคยมีฉัตรตอนนี้ คณะผู้มีจิตศรัทธา จะทำฉัตรถวาย ฉัตรนี้ก็ทำจากในวังจากวัดพระบรมราชวังแหละ ก็มีเจ้าภาพนำมายังเปิดไม่ได้ยังไม่สวดมนต์ฉลองต้องปิดไว้ก่อนเพราะไว้ของละเอียดอ่อนเป็นของสูง การจะรับของนี้นั้นต้องมีบายสีรับด้วยเพราะเทวดาดูแล ประดิษฐานไว้ อยู่บนเศียรพระด้วย เป็นฉัตรแบบโบราณเบา คล้ายๆกับร่มแต่ว่าเนื้อผ้าที่ทำนั้น เป็นเป็นทำจากผ้าไหมอย่างดี ฝีมือตัดเย็บประณีตแบบโบราณ แพงหน่อยแต่ก็คุ้มเพราะว่าเราไม่ได้ทำบ่อยฉัตรนี้อยู่ได้ไม่ต่ำกว่าร้อยปี วันนี้จะทำพิธีสวดมนต์สมโภชฉลองมีมหรสพเป็นหนังธรรมะอโศกมหาราช ปกติไม่ชอบมหรสพแต่ว่าวันนี้จะเอาหนังธรรมะอโศกมหาราชมา มาฉายให้ดูฉายให้เหล่าผีและเทวดาดู นี่ที่พระอุโบสถเก่าวัดอินทาราม พระเจ้าตากเลือกวัดอินทารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกในสมัยนั้นก็เพราะพระอุโบสถหลังนี้มีความแปลกประหลาดเป็นโบสถ์มหาอุดแล้วก็เป็นโบสถ์ที่มีพระพุทธเจ้ายี่สิบห้าองค์ หนึ่งเดียวในประเทศไทยต่อมาวัดอัปสรสวรรค์ก็เลียนแบบตามเป็นพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดองค์วัดอัปสรสวรรค์ภาษีเจริญใกล้ๆวัดอินทารามห่างไปหนึ่งกิโลเมตร นี่ โคมไฟนี่ก็งามผิดปกติ พรุ่งนี้จะทำพิธียกฉัตร พระประธานยี่สิบห้าองค์นั้นนับตรงองค์ที่มีฐานดอกบัวองค์อื่นที่ไม่ใช่ฐานดอกบัวไม่ไม่นับเพราะเป็นองค์ใหม่ยกมาตั้งใหม่